สวัสดีค่ะคุณแม่ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพี่จอยไดโนคิดนะคะ จะมาแนะนำเซตเตรียมคลอดที่คุ้มที่สุดแห่งปีให้กับคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เซตเตรียมคลอดนะคะ อย่างแรกเลยที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือประเภทงานเสื้อผ้าน้องนะคะ วันนี้เรามาดูว่าจะได้อะไรบ้างนะคะ ชะดา นี่เลยนะคะเซตนี้นะคะพี่จอยคัดสรรเอาแต่เนื้อผ้าดีๆคุณภาพมาให้คุณแม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ในส่วนของเพศน้องนั้นนะคะ สามารถเลือกเพศได้เลยเซตเตรียมคลอดเพศชายเซตเตรียมคลอดเพศหญิง หรือขอแบบกลางๆยังไม่รู้เพศก็สามารถแจ้งได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้เรานำตัวอย่างมาให้ดูนะคะ จะเป็นลายของเด็กผู้หญิงนะคะ จะเป็นชุดซามูไรผ้ามัสลินนะคะ หรือหลายๆท่านอาจจะเรียกว่าชุดซามูไรผ้าสาลูญี่ปุ่นนะคะ ให้คุณแม่ไปบ้านละ1ชุดค่ะ จะเป็นทรงจัมสูทน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ รายการต่อมานะคะ พี่จอยให้คุณแม่เป็นแขนสั้นนะคะ กระดุมผ่าหน้านะคะ เป็นกางเกงขายาว เป็นผ้าคอตตอนร้อยนะคะ ให้อีกบ้านละ1ชุดค่ะ ใส่เล่นๆได้ชิลๆได้นะคะ ต่อมานะคะขาดไม่ได้เลยนะคะ เวลาเตรียมคลอดให้น้องนะคะ ไม่ว่าจะคลอดฤดูไหนเลยนะ คุณแม่จะต้องมีนะคะ ชุดนอนเด็กทารกผ้าคอตตอนร้อยนะคะ เป็นแบบแขนยาวนะคะ แบบนี้นะคะ หลากหลายสีสันหลากหลายลวดลายที่จะจัดไปให้นะคะ ให้อีกบ้านละ1ชุดไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ แบรนด์ไดโนคิดนะคะ สั่งผลิตเองเลยนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะสำหรับเซตวันนี้นะคะ พี่จอยให้คุณแม่นะคะ เป็นแขนสั้นผ้าคอตตอนร้อยนะคะ คอตตอน interlock นะคะ ไปอีกบ้านละ1ชุด เป็นแบบผูกหน้าแขนสั้น กางเกงต่อก้นใส่สบายนะคะ ใส่กับแพมเพิร์สใส่กับผ้าอ้อมสำเร็จรูปได้เลยค่ะ ผูกหน้าแขนสั้น กางเกงขายาว และกระดุมหน้าแขนสั้น กางเกงขายาวอีก1ชุดค่ะ ต่อมานะคะ เนื้อผ้าเดียวกันเลยนะคะ คุณแม่ขาคุณแม่จะได้เป็นงานชุดนอนผ้าคอตตอน interlock ตัวนี้จะเป็นงานเกรดห้างเลยนะคะ เป็นชุดแขนยาวผูกหน้ากางเกงขายาว1ชุดค่ะ กระดุมหน้ากางเกงขายาวอีก1ชุดนะคะ แบบนี้ก็คือเราสามารถจัดให้ได้ตามเพศน้องเลยนะคะ อันนี้หยิบมาให้ดูเป็นโทนสีเด็กผู้หญิง1ชุด โทนสีเด็กผู้ชายอีก1ชุดค่ะ ให้ไปทั้ง2ชุดเลยจ้า ชุดพรีเมียมนะคะ เป็นแขนยาวขายาว กระดุมหน้าผ้าคอตตอนร้อยเช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นงานเกรดห้าง เราให้คุณแม่ไปบ้านละ1ชุด โอเคนะ นี่คือเป็นการเตรียมสำหรับคุณลูกนะคะ คืองานประเภทเสื้อผ้านะคะ ต่อมาเรามาดูซิว่าเตรียมคลอดใช้อะไรอีกนะคะ รายการแรกเลยนะคะสำหรับการเตรียมคลอดเลยนะคะ วันนี้พี่จอยเอาผ้าห่อตัวนะคะ มาให้คุณแม่2แบบนะคะ เราให้แบบบางเบาเนื้อนุ่มๆแบบนี้ไป1ผืน ขนาด110คูณ120 เซนค่ะ เนื้อพลิ้วๆเย็นๆแบบนี้เรียกว่าผ้าห่อตัวมัสลินแบมบูค่ะ ห่อตัวได้ห่มบางเบาได้นะคะคลุมได้นะคะ ต่อมาค่ะให้เนื้อนุ่มมาด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะห่อตัวที่เนื้อนุ่มไหมหนาแบบพอดีพอดีห่มได้ด้วยห่อตัวได้ด้วยมีไหมคะนี่เลยนะคะ รุ่นนี้เรียกว่าผ้าห่อตัวคอตตอน4ชั้น ขนาดนะคะ90คูณ90 เซนค่ะ ให้ไปตามเพศน้องอีกบ้านละ1ผืนนะคะ รุ่นนี้คือเนื้อนุ่มแบบพรีเมียมสุดๆเลยนะคะ ผ้าเช็ดตัวเด็กค่ะ ผ้าเช็ดตัวจะต้องเป็นแบรนด์ไดโนคิดเท่านั้นนะคะ เราให้เป็นผ้าเช็ดตัวแบมบูเยื่อไผ่นะคะ ขนาด70คูณ90 เซนทั้งห่อตัวทั้งห่มแล้วก็เช็ดตัวได้นะคะนี่สีก็มีหลากหลายนะคะสำหรับเพศชายเพศหญิงแจ้งได้เลยนะคะ ต่อมานะคะขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับผ้ายางค่ะคุณแม่ค่ะผ้ายางนะคะพี่จอยขอแนะนำ2แบบนี้เลยนะคะ แบบแรกนะคะเรียกว่าผ้ายางเนื้อคอตตอนนะคะผ้ายางเนื้อคอตตอนขนาด50คูณ70 เซนซักได้นะคะพลิกใช้ได้2ด้าน2หน้า ด้านหนึ่งซับน้ำด้านหนึ่งไม่ซับน้ำค่ะ และผ้ายางรุ่นต่อมาค่ะ เป็นผ้ายางเนื้อคอตตอนร้อยค่ะ รุ่นนี้จะผืนใหญ่ขึ้นมาเนาะเพราะว่าสำหรับคุณแม่ที่ต้องการให้น้องนอนเต็มที่นอนเลยนะคะ คุณสมบัติหลักก็คือไม่ร้อนไม่อึดอัดค่ะ ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้ จัดให้ตามเพศน้องเช่นเดียวกันค่ะ ขนาด 98คูณ74 เซนอันนี้ผืนใหญ่นะ ให้ไปอีกบ้านละ 1 ผืนนะคะ เซตนี้เราให้ผ้าห่ม 2 แบบสำหรับน้องที่คลอดทุกฤดูเลย ผ้าห่มแบบแรกนะคะ พี่จอยให้เป็นผ้าห่มเยื่อไผ่ ผ้าห่มเยื่อไผ่รุ่นนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นผ้าคอตตอน ข้างหลังจะเป็นเนื้อเยื่อไผ่แบบนี้นะคะ คุณสมบัติหลักคือห่มนุ่มและอุ่นมากๆ ให้ไปอีกบ้านละ 1 ผืนเลยนะคะ 120คูณ120 เซนติเมตรค่ะ และงานพระเอกของเรานะคะ คือรุ่นดอทมิงค่ะผ้าห่มดอทมิงงานแบรนด์ไดโนคิดนะคะ รุ่นนี้นะคะมีหลากหลายสีสันหลากหลายลายนะคะพลิกมาด้านหลังจะเป็นเนื้อดอทมิงแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อผ้าเวลบัวที่ห่มอุ่นห่มนุ่มห่มสบาย มีสีเด็กชายมีลายเด็กหญิงนะคะ คุณแม่ขาตัวนี้ให้เป็นของขวัญสุดพิเศษสำหรับคุณแม่ทุกบ้านเลยอีกบ้านละ1ผืนเลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะสำหรับการเตรียมคลอดนะคะ นั่นก็คือนะคะผ้าอ้อมนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ คุณแม่ขาในเซตเตรียมคลอดเซตนี้นะคะ พี่จอยให้คุณแม่นะคะ เป็นผ้าอ้อมเกรดพรีเมียมนะคะ เรียกว่าผ้าอ้อมคอตตอนทอย่นเนื้อดีซับน้ำง่าย แห้งไวนะคะ สามารถใช้เป็นผ้ารองก้นน้อง และก็ยังสามารถใช้เป็นผ้าเช็ดตัวได้ด้วยนะคะ เราให้คุณแม่ไปทั้งหมดนะคะ 6 ผืนด้วยกันค่ะ ลายการ์ตูนน่ารักน่ารักแบบนี้เลยค่ะ และโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเซตเตรียมคลอดนี้ภายในเดือนนี้นะคะพี่จอยมีของแถมให้คุณแม่ดังต่อไปนี้ค่ะเซตหมวกถุงมือและถุงเท้าให้น้องทั้งหมด 3 เซตเลยค่ะหมอนหลุมหัวทุยนะคะบ้านละ 1 ชิ้นนะคะจัดให้ตามเพศน้องนะคะแบบนี้เลยนะคะเป็น memory foam ค่ะ ตะกร้าเตรียมคลอดสุดแสนสวยงามนะคะเป็นเนื้อผ้าแบบถักแบบนี้นะคะให้คุณแม่ไปอีกบ้านละ 1 ชิ้นค่ะ สั่งซื้อภายในเดือนนี้นะคะพี่จอยให้คุณแม่นะคะเป็นเบาะไข่ ผ้าคอตตอนพร้อมหมอนหลุมและหมอนข้างนะคะไปอีกบ้านละ 1 ชิ้นค่ะเป็นยังไงคะเซตของแถมวันนี้นะคะสามารถเลือกเพศได้ด้วยถ้าถูกใจนะคะคอมเมนต์สั่งซื้อมาเลยค่ะในวันนี้จากเซตนี้ราคา 3,590 บาทพี่จอยลดราคาให้คุณแม่ทุกท่านนะคะเหลือเพียง 2,790 บาทพร้อมโปรส่งฟรีเก็บปลายทางด้วยนะคะ 2,790 บาทเท่านั้นนะคะถ้าสนใจคอมเมนต์สั่งซื้อพร้อมกับแจ้งเพศลูกได้เลยนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ